ครับก็สวัสดีนะครับผม 10PMXD นะครับ วันนี้ผมก็กดสุ่มทีมมานะครับ ไม่รู้ว่าจะ กินไก่ไหม หรือว่าจะกินดินดีเกมนี้ ก่อนดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม มาดูเกมกันเลย อันนี้ผมโดดเป็นคอนล่างนะครับ ไม่น่าจะมีตัวนะครับผม น่าจะ free farm นะครับ จังหวะนี้ ฟาร์มไปก่อน แล้วค่อยไปบวก แต่ปืนไม่มีเลยนะทุกคนนะ หาปืนไม่เจอเลยครับ เจอแต่ยานะครับ ผมว่าเกมนี้ลางไม่น่าดีแล้วครับ ยาเยอะเกิน เฮ้ยมีคน น่าจะบอทนะครับทุกคน น่าจะบอทแหละ เห็นบอทตะโกนคนเฉย ตอนนี้ผมอยู่ military นะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า พูดยังไม่สิ้นคำเลย เขายิงเราก่อนเลยจังหวะนี้ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน กลัวเขางู
Enemies ahead!
ถ้าจังหวะแบบนี้เขาติ่มไม่มีเสียงหลุดจะพยายามอย่าวิ่งนะครับ มีตัวยิงมาจากเคสนะครับ บนเคนน็อกแล้ว เพื่อนเขาน่าจะค้ำไกลให้ น่าจะมีตัวใกล้นะครับ พยายามอย่าวิ่งโล่งนะครับ มันเสี่ยงเกินไป กลัวว่าเขาจะนอนอยู่แล้วเขายิงเราฟรีเลยนะครับ ไม่รู้จุดเขาด้วยว่าเขาอยู่ตรงไหน เสียงหลุดก็ไม่มีสักแอะเลยทุกคน เงียบมาก ผมลองขับรถ ไปเก็บของก่อน มันก็จะขึ้นเคนไปดูดีกว่าเผื่อ มีเพื่อนเขาอยู่บนเคน อยู่กับเพื่อนเบอร์4นะครับ น่าจะอยู่ในห้องหรือเปล่า ผมได้ยินแล้ว ไม่ได้อยู่ในห้องนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือ ซ้ำก่อน ไปไหน มานี่ เบอร์4ตายเลยจังหวะนี้ ขอโทษนะเพื่อนเบอร์4ตัวบนเคนเขาไหลตายไปแล้วนะครับ สงสัยไม่มีใครมาชุบ แสดงว่าอีกตัวหนึ่งเขาน่าจะแยกโดดมาเพื่อนของเขา เฮ้ยทุกคนมีโมไซค์นะครับข้างหน้า น่าจะเป็น3ล้อนะครับ น่าจะเป็นตี้เดียวกันกับตี้นี้นะครับผม เดี๋ยวผมขับรถตามมาก่อน เมื่อกี้เขาจอดตรงเขาตรงนี้นะครับ แต่ก็ไม่รู้จุดที่แน่นอน เดี๋ยวเราจอดรถเช็คดูก่อน เวลาจอดรถพยายามเช็ครอบๆให้ดีให้มีเสียงหลุดทางซ้ายมือนะครับ แสดงว่าเขาอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่ไง เสียงหลุดข้างหน้า น่าจะอยู่ล่างเนินนะครับ ร้อยตายเลย ที่เดียวกันนะครับ ที่เดียวกัน ที่เดียวกันกับตัวข้างล่างนะครับ มีคนข้างหน้าครับ โอ้ย บอทอีกแล้ว ผมนี่อย่างชอบเลยมีบอทมาเยอะๆนี่ทุกคน ผมจะได้คิวเยอะๆบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวขับไปหาเพื่อนเบอร์2กับเบอร์3ก่อน ผมว่าจะมาดักสะพานนะครับ เผื่อมีตัวขับมา น่าจะว่างนะ ไม่มีใครมาเลย รถก็ไม่มี เฮ้ย มีโมไซค์นะครับ จอดข้างหน้า น่าจะมีคน เดี๋ยวผมลองขึ้นนี้ดูก่อน พอดีเพื่อนบอกว่าตรงบ้านนี้มีนะครับ ผมก็เลยขับมาตรงนี้
มีรถ มีรถมา
สะพานมีรถมา ที่ผมยิงรถระเบิดนี่คือเป็นบังเกอร์นะครับ ไม่ให้เขายิงรถระเบิดของผมได้ น็อกหนึ่งแล้วนะครับ แต่ไม่ชัวร์นะว่ามีกี่ตัว รถมีเยอะด้วย เลือกได้เลย อย่างกับโชว์รูมรถจังหวะนี้ เดี๋ยวผมแยกมาเล่นนะ เพราะว่าเพื่อนเล่นตรงบ้าน3ชั้นแล้ว เผื่อผมจะมีมุมยิงฟรีตรงนี้นะครับผม ไม่เห็นตัวเลยนะ ผมเห็นแล้วครับ ตรงสะพานมีนะครับ แต่ผมจะไม่ยิงนะ กลัวยิงแล้วซ้ำไม่ได้ มีหนอนด้วย เดี๋ยวซ้ำเขาเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนเขามาชุบ เดี๋ยวจะเล่นยาก ถ้าไม่ซ้ำเดี๋ยวเราจะเล่นลำบากนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขามีกี่คนนะครับ ตรงสะพาน วงก็จะมาแหละ ผมว่าผมจะไปดักในวงนะครับผม เพราะไม่เห็นเขาเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวผมไปดักรอในวงดีกว่า สโมกขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่เห็นตัว วงมาแล้วครับทุกคน จังหวะแบบนี้เราพยายามเช็คดีๆนะครับผม ถ้าสมมุติเราปล่อยหรือเราจะวิ่งปุ๊บเราต้องดูข้างหลังก่อนว่าเขาอยู่ตรงไหน แสดงว่าเพื่อนเห็นเขาแล้วนะครับ อันนี้ผมตัดสินใจขับมาในวงนะครับผม เพราะว่ายิงไม่เจอไม่เห็นตัวเลย เดี๋ยวเช็คเขาก่อนว่าจะมีตัวหรือเปล่า ตรงนู้น airdrop ตก เขานี้ก็ไม่น่ามีนะทุกคน
Marked a location.
เพื่อน mark อะไร มีคนหลับไปดูหน่อยดีกว่า
Get in the car.
ผมขอจอดห่างๆนะขอเช็คดีๆก่อน ไม่อยากขับเข้าไปเลย มันเสี่ยง เช็ครอบๆนะครับ อย่างที่บอกครับ เวลาลงจากรถเราต้องเช็ครอบๆก่อนเผื่อแบบเราจะอาจจะโดนยิงข้างหลังได้นะครับ มันเสี่ยงมากๆเลยครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่โล่ง airdrop ตกข้างหน้านะครับ เช็ครอบๆก่อนเผื่อมีตัว ที่ข้างหน้ามีคนนะครับ อยู่ตรงต้นไม้ครับ จังหวะนี้เพื่อนขับรถล่อให้นะครับ ผมยิงฟรีเลย อีกตัวหนึ่งอยู่หลังต้นไม้ อยู่ล่างเนินนะครับ พอเพื่อนล็อกให้ปุ๊บวิ่งได้นะทุกคน
Watch out!
ว่าเพื่อนอยู่ข้างหลังเราเขาน่าจะเห็น ผมก็เลยตัดสินใจที่จะวิ่ง เดี๋ยวลองเน็ตระเบิดไปก่อน น่าจะหมดแล้วนะครับ มีสโมกตรงหลัง airdrop นะครับ มีคนด้วยครับ ส่วนต้นไม้ทางขวานะมีตัว ตายเลยนะครับตัวนี้ น่าจะเป็นที่สะพานมั้งครับ
Marked a location.
ที่สะพานตัวสุดท้าย คิดว่านะ เดี๋ยวขอเก็บของก่อน ผมว่าผมเล่น AW ดีกว่า เผื่อได้ใช้ระยะไกล เหลือ3คน 7 นัดน่าจะพอมั้งครับ ผมคมอยู่แล้ว วงเล็กลงเรื่อยๆนะครับทุกคนนะ เหลืออีก14วิ วงจะประกบกันแล้ว ผมขอเช็ครอบๆให้ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่พื้นที่โล่งครับ เราต้องระวังทุกทางเลย ใน military ก็ไม่มี เพราะว่าไม่เห็นรถจอดเลย เฮ้ย มีเสียงปืนข้างหน้าผมนะครับ
Watch out!
ผมก็ mark บอกเพื่อนนะครับ เพื่อนยังอยู่ข้างหลังเรามา มีเบอร์2ตามเกือบติด มีเสียงรถข้างหน้านะครับ มีเสียงเท้าด้วย น่าจะอยู่ล่างเนินนะครับ เป็นหิน จังหวะนี้เราไม่ควรวิ่งขึ้นไปสูงนะ เพราะว่าเขาอยู่พื้นที่ต่ำเราอยู่พื้นที่สูงเราน่าจะเสียเปรียบ มันโล่งด้วยครับ เลยคือเขามีหินบังนะครับ เดี๋ยวผมลองเน็ตระเบิดเช็คไปเผื่อเขาขยับ แต่เขาก็ไม่ขยับนะ น่าจะไม่โดนนะครับ แบบเพื่อนเป็นตัวล่อได้ดีมากครับ หมดแล้ว สรุปคือเพื่อนขับรถล่อให้ผมยิงนะครับ จังหวะนี้คือผมยิงฟรีทุกตัวเลยนะทุกคนนะ สรุปก็กินไก่นะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ